สวัสดีครับเพื่อนๆนักดื่มชาผมเฮียยุทธ จากร้านใบชากิมบอนะครับ วันนี้ก็ ลองอัดคลิป เพื่อสาธิต วิธีชงชาอู่หลงง่ายๆให้กับเพื่อนๆได้ลองชิมกันนะ ซึ่งการชงชาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดหรืออย่างที่เพื่อนๆหลายๆท่าน สงสัยว่าดื่มเฮ้ทำไมรสฝาดทำไมรสเฝื่อนชงยังไงทำไมไม่อร่อย วันนี้นะครับเดี๋ยว เฮียยุทธจะ ลองชงให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับอันนี้น้ำร้อนคุณยุทธ เฮียยุทธต้มมาแล้วนะครับประมาณ แปดสิบองศาชาอูหลงสำหรับชาอูหลงวันนี้เป็นของที่ร้านนะครับ จะเป็นชาอูหลง วันนี้คุณยุทธได้มาใหม่จะเป็นอูหลงหอมนมสดก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่า หอมขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะง่ายๆเลย เราต้องล้างถ้วยล้างภาชนะของเราก่อนนะครับ นะครับ ง่ายๆสำหรับเนี่ยเป็นชุดง่ายๆประจำบ้านไม่ต้องไม่ต้องเป็นชุดใหญ่โตอะไรนะครับ อันนี้สำหรับไปดื่มคนเดียวดื่ม ตอนเช้า ดื่มกับ คนในบ้านนะฮะหรือดื่มระหว่างทำงานสายๆนะครับ อันนี้ลองกันดู คุณยุทธจะลองเฮียยุทธจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ ใช้ชาอูหลง ตักมาประมาณ นี่ครับถ้าไม่ใครมีช้อนตวงชาก็จะประมาณหนึ่งช้อนตวงชานี่นะครับ แต่ของผมชอบเข้มเยอะนิดนึงก็ช้อนครึ่งประมาณนี้ เมื่อกี้เราได้ลวก ล้าง ภาชนะไปแล้วอันนี้ขั้นตอนง่ายๆก็คืออุ่นใบชานะครับกระตุ้นใบชา หรือว่าคนไทยนิยม บ้านเราก็ส่วนใหญ่จะพูดว่า ล้างใบชานะครับเมื่อเทแล้วไม่ต้องอะไรเลยนะครับล้างออกไปเลย เพื่อที่ว่าล้างสิ่งสกปรกอะไรทั้งหลายที่อาจจะเกิดจากการเก็บ นะฮะเกิดจากการเก็บชาจากที่ไร่ชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจากการขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อความสบายใจของทุกท่าน ต่อไปนะครับเมื่อล้างเสร็จเราก็ เติมน้ำร้อนใหม่ได้เลย อุณหภูมิสำหรับชาอูหลงเกือบทุกตัวเลยนะถ้าจะให้หอมอร่อยนะครับ เฮียยุทธบอกเลยว่า ใช้น้ำร้อนตั้งแต่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศา ถึงแปดสิบห้าองศา นะครับจะได้ น้ำชาที่หอมสดชื่นอร่อยชุ่มคอนะครับ อันนี้ไม่ไม่เป็นหลักตายตัวนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ว่าเป็น ทำให้มีรสละมุนนุ่มนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าบางคนบางท่านหรืออาจจะเป็นร้อยองศาก็ไม่แปลกนะครับ การชงชาเนี่ยไม่ได้ว่ามีถูกมีผิด อันนี้แล้วแต่รสชาติ หรือว่าความต้องการของแต่ละท่านที่ชอบดื่มแบบไหนนะครับ แต่สำหรับคุณเฮียยุทธแล้วเนี่ยประมาณนี้ คิดว่ารสชาติกลมกล่อม นะครับ นี่อันนี้ ที่เราใช้เนี่ยเขาเรียกว่าใกล้หวานนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชำนาญก็จะเป็นกาก็ได้ จะเป็นกาป้านชาเล็กๆใส่ก็จะพอดีนะครับ อันนี้นี่เราได้แล้วนะครับ น้ำที่หนึ่งเนี่ย ใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีนะครับ ครึ่งนาที นะครับ ครึ่งนาที น้ำชาที่ได้เนี่ยจะสีใสสีเหลืองทอง อ่อนๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลองดูนี่นะครับ สีน้ำชา นี่นะครับ สีน้ำชา นะครับ กลิ่นก็จะหอม แล้วก็รสชาติไม่เฝื่อนไม่ฝาดนะครับสำหรับชาที่ร้านของเฮียยุทธใบชากิมบอ หอมสดชื่นครับ ใครที่ชงไม่เป็นเนี่ยทางร้าน ใบชากิมบอของเรากิมบอของเราเนี่ย มีบริการสอนฟรีนะครับ ที่นี่ไม่คิดสตุ้งสตางค์ใดๆแก่ ลูกค้าเลยนะครับ เปิดมาเพื่อให้เป็นสมาชิกร่วมพูดคุยกันผ่านใบชาเรื่องเล่าง่ายๆ คลายเครียดอะไรกันมากกว่านะครับ หอมครับตัวนี้ แล้วก็อู่หลงตัวนี้สามารถชงได้ ตัวนี้นะครับเนี่ยทางร้านนะครับ มีแบ่งขาย ขวดกระปุกละร้อยกรัมนะครับสามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้สามารถชงได้ถึงสาม สามน้ำถึงห้าน้ำหกน้ำเลยนะครับ แล้วแต่ นะฮะอย่างที่เฮียยุทธบอกว่าการชงชาไม่จำเป็นต้อง อ่ามีพิธีพิถันรีตองอะไรมากมายนะครับ ชงกันง่ายๆ บางท่านบอกโอ้เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์เดี๋ยวต้องหาอะไรยุ่งยากทำให้เกิดการเบื่อการชงชา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเตรียมมีแค่สามสิ่งนี่นะครับอ๋อสี่อย่าง ก็สามารถดื่มชาได้ทุกวันทำให้ร่างกายเราสดชื่นได้รับ สรรพคุณคุณประโยชน์จากใบชาอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าใกล้หวานหรือบางท่านไม่ถนัดก็อาจจะใช้เป็น กา นะฮะหรือเขาเรียกว่าป้านชาใบเล็กๆนะครับ นะฮะพอดีคุณยุทธหาไม่ เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าป้านชาเหมือนกันจะเป็นกาแก้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เขานิยมกันจะเป็นกาแก้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ เป็นชุดอ่า อ๋อนี่ครับ อ่าเนี่ยฮะเขาเรียกป้านชานะครับ ก็แล้วแต่ปริมาตรที่ เพื่อนเพื่อนสมาชิกชอบหรือคุณลูกค้าชอบนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อชงได้น้ำที่หนึ่งแล้วเนี่ย ขออนุญาตนะครับ หอมสดชื่นจริงๆ เมื่อได้น้ำที่หนึ่งแล้วเนี่ย น้ำที่สองเนี่ย นะครับ ก็บวกไปอีกครึ่งนาทีหรือสามสิบวินาที น้ำที่สามก็บวกไปอีกทีละสามสิบวิ สามสิบวิไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าใบชาจะมีรสชาติจืด แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็น้ำชาที่รสชาติดีเนี่ย น้ำที่สองที่สามที่สี่เนี่ยครับ รสชาติใบชาจะออกเต็ม แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นได้รับสรรพคุณคุณประโยชน์เต็มที่นะครับ รับรอง ว่าการดื่มชาไม่ยากอย่างที่คิดกันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใบชาที่ร้านของใบชากิมบ้อของเฮียยุทธนี่นะครับ เมื่อคลี่ออกมาแล้วเนี่ยใบจะใหญ่มากคือเต็มใบนะครับ เต็มใบ เราไม่ได้ใช้เศษชานะฮะ ชาที่ร้านเนี่ยจะไม่เป็นเศษชานะครับ สำหรับชาอูหลงเนี่ยเกือบทุกสายพันธุ์เนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆสมาชิก หรือ ลูกค้าท่านใดซื้อไปแล้วชงรู้สึกเฝื่อนเนี่ยแสดงว่าชงนานไปนะฮะ อย่างเงี้ยน้ำที่สองก็ประมาณหนึ่งนาที รับรองว่า รสชาติคงที่หอมอร่อยแน่นอนนะครับ ลองทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ลองลอง ลองหาเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ลองฝึกชงหรือชงง่ายๆนะครับ ลองฝึกชงดู เนี่ยแค่นี้เอง ก็สามารถชงชาหอมๆอร่อยๆไว้ทานที่บ้านได้ ชงชาไม่ยากดั่งที่คิดนะครับ อย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเนี่ยติดต่อได้ทางเพจร้านใบชากิมบอนะครับ นะฮะตามเบอร์โทรในเพจได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สาม หนึ่ง หก แปด แปด นะครับ ผมเฮียยุทธยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทางร้านเรามีชามากมายนะครับ จะเป็นชาดอกไม้ ชาอู่หลงนี่ก็มีประมาณสิบกว่าตัว สิบกว่าสายพันธุ์นะครับ หรือจะเป็นมิเหลืองเซียนตันฉงมีหมดนะครับ ชาแดง นะครับ ชาแดงชาผัว เดี๋ยวเราจะได้แนะนำกันในคลิปต่อไป วันนี้ก็เป็นการแนะนำตัวร้านใบชากิมบอ ซึ่งคุณยุทธหรือเฮียยุทธที่รู้จักกันนะครับในเพจก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการดื่มชานะครับ สวัสดีครับ